สวัสดีครับวันนี้ อยู่กับผมช่องKriYod DIY ครับวันนี้จะพามาทำขยายครับ เป็นขยาย ของ เอฟ ซี ส่งมาครับ ให้ ทำเป็นขยายเสียงให้ครับ เป็นหม้อแปลงของชุด home theater ของ SONY ครับ เป็น mini compo ครับ mini compo ก็ มาดู มาดูรุ่นครับ รุ่นที่ใช้กับหม้อแปลงครับรุ่นนี้ครับเป็นรุ่น MHC วี เอ็กซ์ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ครับ ตองเจ็ด วี เอ็กซ์ ตองเจ็ดครับก็ หน้าตาก็จะ เป็นแบบนี้เลยครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยครับเหมือนกันทุกอย่างครับ แต่ตัวนี้จะเป็น ตองห้าครับ V วี เอ็กซ์ ตองห้าครับ วี เอ็กซ์ ตองห้าซึ่ง ไฟในหม้อแปลงจะต่างกันนะ โวลต์โวลต์โวลต์ที่ออกแรงดันที่ออกจะต่างกัน ต้องต้องเจ็ดโวลต์จะสูงกว่า วัตต์สูงกว่าครับ วัตต์สูงกว่าก็ มาดูตอนนี้ผมตัดชุด ของ เอฟ ซี ส่งมาอย่างนี้เลยครับทั้งหมดนี้เลยครับ ก็มีแผงมีอะไรมาพร้อม มาทั้งชุดเลยครับแต่ผมรื้อออกแล้ว รื้อออกแล้วก็ ผมก็เอาตัวนี้ออกครับเป็น ชุดไฟตัวนี้ออกก็มาต่อตรงนี้นะครับ ไฟ เอ ซี ครับไฟที่เข้าครับไฟที่เข้า ถ้าเราหันอย่างนี้ครับ ไฟเข้า เส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สามครับ เส้นหนึ่งกับเส้นที่สาม ก็ ถ้าถ้าเรามีแล้วก็รุ่นรุ่นนี้ครับเส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สามไฟ เอ ซี เข้าสองร้อยยี่สิบโวลต์ ส่วนชุดสองชุดหนึ่งร้อยสิบโวลต์เขาน่าจะตัดออกรุ่นนี้ไม่มีครับมันมี selector ไว้ปรับหนึ่งร้อยสิบโวลต์ ครับผมก็มันฝั่งร้อยร้อยสิบเสร็จฝั่งฝั่งสองร้อยยี่สิบก็ เส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สามครับ มาดูฝั่งเอาพุทครับ ฝั่งเอาพุทฝั่งที่เอาไปใช้งานครับ โอ้ฝั่งนี้จะมีเยอะเลยครับแต่เดี๋ยวลองวัดไฟแรงดันไฟดู นี่ครับดูที่มิเตอร์ ง่าย ก็ ฝั่ง output ทองแดงเส้นใหญ่ครับรุ่นนี้จะมีทั้งหมดห้าเส้นเลยครับ เป็นรุ่นใหญ่เป็นมีห้าเส้น center ครับจะมีห้าเส้นแต่เราต้องเอา center เป็นหลักครับถ้าเราจะเอาไปใช้งาน จับ center ตรงกลางตรงนี้ครับ ก็เริ่มวัดจาก หนึ่งมาเลยครับหนึ่งหนึ่งฝั่งฝั่งฝั่งนี้ครับ ห้าห้าสิบสองโวลต์ครับ ฝั่งห้าสิบสองโวลต์ฝั่งนี้ห้าสิบสองโวลต์ มา มาตรงนี้ยี่สิบสี่โวลต์ครับ ยี่สิบสี่โวลต์ ฝั่งนี้ก็ยี่สิบสี่โวลต์ครับ ฝั่งนี้ห้าสิบห้าโวลต์ครับ ก็ ฝั่งนี้ผมจะเลือกใช้ฝั่งไฟสูงเลยครับไฟห้าสิบห้าโวลต์คู่ไฟห้าสิบห้าโวลต์ ส่วนชุดยี่สิบสี่โวลต์ถ้าใครเอาไปใช้พวก เป็นระบบเครื่องเสียงพวกเจ็ดสี่หนึ่งอะไรพวกนี้ใช้ได้เหมือนกันครับเจ็ดสี่หนึ่ง เจ็ดสี่หนึ่งพวกใช้ไฟ เอ ซี ยี่สิบสี่ ศูนย์ ยี่สิบสี่ตัวนี้ใช้ได้เลยครับ แต่วันนี้ผมจะใช้ไฟสูงนะครับห้าสิบห้า ห้าสิบสองครับ กับฝั่งนี้ ห้าสิบสองโวลต์ครับ ครับผมก็ ฝั่งนี้ก็ เป็นชุดพวก regulator ครับเก้าโวลต์ชุดนี้สิบเอ็ดโวลต์ เอาไป regulator regulator เป็นเก้าโวลต์พวกนี้เอาไป regulator เป็นสิบสองโวลต์ครับ อ่า เอ ซี สองโวลต์ฝั่งนี้ก็ฝั่งชุดไฟ standby ครับ ก็ อันนี้ผมจะเลือกใช้ชุดชุดใหญ่เลยครับ ก็ ต่อเลยครับ จะใช้ไฟ ฝั่งนี้ เอ ซี ครับห้าสิบห้า ห้าสิบห้า และ center จะใช้สีนี้ Center ครับ ห้าสิบห้าแล้วก็ center แล้วก็ห้าสิบห้าโอ้ห้าสิบสองครับ ห้าสิบสอง โวลต์ วี เอ ซี แล้วก็ center แล้วก็ห้าสิบสอง อันนี้ครับไดโอดที่ผมเอามาในวงจร ก็เราเราก็เอาแค่ไดโอดชุดใหญ่กับคอนเดนเซอร์ชุดใหญ่มาครับ นี่ครับ เบอร์เบอร์ไดโอด อาร์ บี บี หก หกศูนย์สองครับ อาร์ บี บี หกศูนย์สอง ก็ ต่อไปเลยครับ เอ ซี เอ ซี จะจะอยู่ตรงกลางครับไดโอด เอ ซี จะอยู่ตรงกลาง ส่วนไฟบวกจะมีบากไฟบวกจะมีบาก มีบากแล้วไฟลบไฟลบก็อยู่ฝั่งสุดท้ายนี่ครับ โอเคครับก็ เมื่อเมื่อไฟ เอ ซี เข้าแล้วก็บวกก็เข้าบวกคอนเดนเซอร์ลบก็เข้าลบคอนเดนเซอร์ ก็เอาสายไฟมา เชื่อมตรงกลางนี้ให้เป็น center ครับ จุดรวม center อยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเชื่อม ไฟ เอ ซี ครับ พันเป็นเกลียวครับ ลดการกวนได้ครับพันเป็นเกลียวอย่างนี้ ทำให้ไฟ เอ ซี ออกมาลดสัญญาณรบกวน ลดสัญญาณรบกวนได้เยอะเลยครับถ้าใคร ทำดูครับ เมื่อเราได้ไฟแล้วเราก็พันเป็นเกลียวเลยครับ นี่ครับแบบนี้ครับ เสร็จแล้วครับวงจร Rectify เสร็จแล้วครับ ผ่านไดโอดผ่านคอนเดนเซอร์เรียบร้อยก็ ก็วันนี้ผมจะใช้เป็นวงจร Class D ครับ ห้าร้อยวัตต์ของ Class D ครับวันนี้ ห้าร้อยวัตต์ Class D อ๋อ เชื่อมไฟเข้าไปเลยครับ เอฟ ซี บอกว่าจะเอาไปขับซับเบสครับ Class D กาวลบลบฝั่งนี้ลบ ลบ ลบแล้วก็กาว บวกแล้วบวก แล้วก็กาวแล้วก็ลบ ได้ไฟแล้วก็มาดูวงจรวงจรของ Class D ครับ อันนี้ก็ลบ อันนี้ก็กราวสองเส้นมีกาวสองเส้นครับรุ่นนี้ ก็มีบวก ตัวนี้ใช้ได้เลยครับซื้อมาหลายรอบแล้วครับใช้ได้เสียงดี บวกครับ ลบ ครับ บวก บวกแล้วก็กราวแล้วก็ลบครับ เดี๋ยวมาลองวัดไฟดูครับ ว่าไฟที่ออกจากคอนเดนเซอร์จะได้จะกี่โวลต์ครับ บวกลบกาว ดูไฟ ดี ซี ครับ ดี ซี ที่ออกจาก คอนเดนเซอร์ก็จาก center เลยครับตรงกลาง ก็วัดฝั่งนี้บวก เจ็ดสิบห้าโวลต์ ดี ซี ครับ ห้าสิบสามโวลต์ผ่านคอนเดนเซอร์ผ่านไดโอดผ่านคอนเดนเซอร์มาออกเป็นเจ็ดสิบห้าโวลต์ ดี ซี ครับ ส่วนฝั่งนี้ ลบเจ็ดสิบห้าโวลต์ครับก็โอเคครับสุดยอดเลยครับ ตอนนี้ก็ชุด ไฟ ป้อน Class D เสร็จแล้วครับมาดูฝั่งที่เลี้ยง bias กันเนาะ bias รุ่นนี้จะต้องมีไฟเลี้ยง bias ครับ สิบสองโวลต์ครับ ครับก็มาดูวงจร bias ครับที่ตอนนี้อุปกรณ์นี้เสร็จหมดแล้วเหลือแต่วงจร bias ครับ ก็ ผมใช้ไดโอด ต่ออย่างนี้เลยครับ ก็ ฝั่งแถบขาวก็เป็นบวก ฝั่ง ฝั่งนี้ก็เป็นลบ ก็ชุดชุดที่ผมวัดไว้นะครับเป็นเป็นสิบสองโวลต์ครับชุดนี้ ก็เชื่อมเลยครับ อย่างนี้เลยครับ ก็ บวกครับ แบตก็ ฝั่งนี้ก็ รับแรงดันไฟตั้งแต่ สิบสอง โวลต์ถึง สิบห้า โวลต์ครับ ก็บวกเข้าบวกเลยครับ ลบเข้าลบ สัญญาณอินพุตก็ จะต่อแบบนี้เลยครับ ทำเป็น power ก็เอาเข้าไปเสียบ power สายลำโพงครับสายลำโพงก็จะมีเอาเอากับกาวครับเดี๋ยวผมต่อเรียบร้อยแล้วครับความรวดเร็ว ก็ เสร็จแล้วก็ ทำการทดสอบครับ ว่าไฟตัวนี้จะ วัดไฟนิดหนึ่งครับตรงนี้วัด วัดไฟที่ออกจาก ชุด ไบอัสครับว่า กี่โวลต์ครับ สิบสี่โวลต์ครับ สี่โวลต์ สิบสองโวลต์ผ่านออกมา ผ่านไดโอดเข้าคอนเดนเซอร์เหลือสิบสี่โวลต์ครับก็ใช้ได้ครับไม่เกินสิบห้าโวลต์ครับ ก็เดี๋ยวจะ ทดสอบครับทำการทดสอบดูว่า ดังดีขนาดไหน ทดสอบผ่าน พี แอม เลยนะครับ ก็เสียบเลยครับ สอบเปิดเพลงครับ ยอดเลยครับดังดังดีเลยครับ เบสแน่นเลยครับเบส แน่นเลยครับ ใช้ได้เลยครับเอาไปทำซับเบสสุดยอดเลยครับเสียง ยอดเลยครับเสียง เยี่ยมเลยครับ ก็ เสร็จแล้วครับใครอยากลองทำดูก็ปรึกษากันได้ครับที่ช่องKriYod DIY ครับ ว่าไงก็อยากอยากลองทำดูต่อยังไงอะไรยังไงครับ อาจจะมีการพูดผิดบ้างครับไฟเรื่องระบบไฟต่างๆก็ เดี๋ยวจะมีขึ้นขึ้นให้ดูครับว่ากี่โวลต์กี่โวลต์ครับก็ คลิปนี้ก็ขอจบการ ทำขยายเสียง ใช้หม้อแปลง SONY กับวงจร Class D ครับร่วมกันครับก็สวัสดีครับ